ออดี้ Story และตาดี้มีเรื่องเล่า ภูมิใจนำเสนอ เรื่องเล่าจากทางบ้าน
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณการ คุณการ อายุ สามสิบห้า อาชีพพนักงานออฟฟิศ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนที่คุณการเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น และเป็นคืนที่ไม่มีวันลืม คุณการเล่าว่า ผมขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพตอนสองทุ่ม เพื่อจะกลับบ้านที่ขอนแก่น แม่โทรมาบอกว่าให้รีบกลับ เพราะยายผมไม่สบายหนักมาก ดูเหมือนจะไม่รอด ผมก็กระวนกระวายใจ รีบจองตั๋วกลับทันที รถถึงตัวเมืองขอนแก่นตอนประมาณตีสาม ผมต่อรถสองแถวไปลงตลาด แล้วก็โทรหาเพื่อนเก่าให้มารับไปบ้าน เพราะรถประจำทางเข้าหมู่บ้านยังไม่ออก เออ เดี๋ยวมึงรออยู่ป้ายตลาดนะ กูขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับ เสียงไอ้หนุ่ม เพื่อนเก่าสมัยมัธยมดังจากสาย พอขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อนก็ถามว่า มึงรีบกลับขนาดนี้ ยายมึงเป็นไรมากเหรอ ผมตอบเบาๆว่า แม่บอกว่า ยายคงไม่รอดแล้ว กูเลยรีบมาให้ทัน หนุ่มพาผมซ้อนท้าย วิ่งผ่านถนนลูกรังกลางทุ่งนา ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ส่องทางไปข้างหน้า มันมืดและเงียบมาก จู่ๆผมก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ทั้งที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแน่นหนา มึงรู้สึกหนาวเปล่าวะ ผมถามไอ้หนุ่ม มันไม่ตอบ แต่เร่งเครื่องเร็วจนผมต้องจับแน่น แล้วจู่ๆมันก็เบรกกระทันหัน ผมแทบจะหล่นลงจากรถ เป็นไรของมึงวะ ผมด่าออกไป เมื่อกี้ มึงเห็นปะ มีคนยืนอยู่กลางถนนเลย มองหน้ากูแล้วหายไปเฉยๆ ผมขนลุกซู่ หันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เราสองคนไม่พูดอะไรต่อ ขี่มาจนถึงทางเข้าบ้านผม ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นบ้านไม้สองชั้น ติดทุ่งนากับป่าละเมาะ พอถึงบ้าน ผมก็รีบวิ่งขึ้นบ้านทันที ไฟยังเปิดอยู่ แม่ออกมาต้อนรับหน้าเศร้า แม่ ยายเป็นไงบ้าง แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ยายเสียตั้งแต่เมื่อบ่ายแล้วลูก แม่โทรหาตั้งหลายครั้ง แต่โทรศัพท์ลูกไม่รับเลย ผมตกใจ หยิบมือถือขึ้นมาดู ไม่มีสายไม่ได้รับ ไม่มีแม้แต่สายเข้า แล้วเสียงที่โทรมาตอนบ่าย บอกให้ผมรีบกลับล่ะ แม่พาผมเข้าไปในห้องโถง ยายผมนอนนิ่งอยู่ในโลงเย็น มีดอกไม้จันทร์วางรอบๆ กลิ่นธูปจางๆลอยอยู่ในอากาศ คืนนั้นผมนอนห้องเก่าของตัวเอง ข้างห้องยาย ตีหนึ่งกว่าผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเรียกเบาๆ การ การ ตื่นมาหายายหน่อยลูก เสียงนั้นคุ้นมาก มันคือเสียงยายผม ผมนิ่งฟังอีกที เสียงนั้นเหมือนมาจากหน้าต่าง ผมลุกไปดู เห็นเงาผู้หญิงสูงอายุ ยืนหันหลังให้ที่ใต้ต้นมะม่วง ใส่ผ้าถุงลายดอกไม้ ผมจะเปิดหน้าต่างตะโกนถาม แต่จู่ๆ เงานั้นก็หันขวาบมา หน้าไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีแต่เนื้อเรียบสีซีด เหมือนคนตายมานานแล้ว ผมกรีดออกมาสุดเสียง วิ่งออกจากห้องไปหาแม่ แม่บอกว่า ยายเขาเป็นห่วงลูก พอรู้ว่าลูกกำลังกลับมา เขาก็พูดว่าอยากเจอลูกให้ทัน แม่ว่า ยายอาจจะกลับมาหาลูกจริงๆ เรื่องเล่าจากคุณการทำให้เราเห็นว่า ความรักของยายต่อหลานนั้น ลึกซึ้งแม้กระทั่งหลังความตาย บางที ความผูกพันก็อาจแน่นแฟ้นกว่ากฎของโลกนี้ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์กลับบ้าน แล้วเจออะไรที่ไม่ใช่คน หากคุณผู้ฟังมีประสบการณ์สยองแบบนี้ อย่าลืมส่งมาให้ ออดี้ Story กับช่วงเรื่องเล่าจากทางบ้าน แล้วพบกันในเรื่องต่อไปครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณตาล คุณตาลอายุ ยี่สิบหก ปี ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณตาเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่หนูย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่กับแฟน เป็นบ้านเช่าชั้นเดียว มีห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง อยู่มุมสุดของบ้าน ที่เจ้าของบอกว่า เป็นห้องเก็บของ หนูไม่คิดอะไรตอนแรก แต่หลังจากผ่านไปไม่นาน หนูก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ที่ไม่น่าจะมีอยู่ในห้องนั้น หลังจากที่หนูกับแฟนย้ายมาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ปกติ ตั้งแต่ตอนกลางคืนคืนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นประมาณตีสอง หนูกำลังนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังมาจากห้องเก็บของ เสียงเหมือนมีคนเคาะเบาๆที่ประตูจากด้านใน ตอนนั้นแฟนหนูนอนสลับสนิท หนูเลยแค่ค่อยเดินไปดู พอเอาหูแนบกับประตู หนูก็ได้ยินเสียงกระซิบ เปิดให้หน่อย หนูหนาว เสียงนั้นเบาๆ แหบๆ เหมือนเด็กผู้หญิงพูดใกล้หู หนูสะดุ้งถอยหลัง ไม่กล้าเปิด หนูรีบวิ่งกลับไปปลุกแฟน แต่เขาก็บอกว่า ฝันไปมั้ง ไม่มีอะไรหรอก หนูเลยพยายามไม่คิดมาก แต่หลังจากวันนั้น ทุกๆ คืนประมาณเวลาตีสอง หนูก็จะได้ยินเสียงเดิม เปิดให้หน่อย หนูอยากออกไปเล่น หรือบางคืนก็ได้ยินเสียงของที่ขูดกับพื้น เหมือนใครลากของหนักๆในห้อง แฟนเริ่มไม่ปฏิเสธแล้ว เพราะเขาก็ได้ยินเหมือนกัน จนมีอยู่คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจจะเปิดประตูเข้าไปดูว่า ในห้องนั้นมีอะไร หนูกลัวมาก พยายามห้ามแต่เขายืนยันว่า เขาจะเข้าไปดู พอเปิดประตูห้องเก็บของเข้าไป มันมืดและอับมาก มีกลิ่นเก่าๆ เหม็นอับ เหมือนห้องที่ปิดทิ้งไว้เป็นปี ภายในห้องมีของเก่าๆเต็มไปหมด พวกตุ๊กตาเก่า ตู้ไม้ และกล่องใส่หนังสือ แต่จู่ๆ หนูก็เห็นตู้ไม้ใบหนึ่งไหวเบาๆ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน แฟนเดินไปเปิดตู้ไม้ช้าๆ ทันใดนั้น ประตูตู้ไม้เปิดออกเองอย่างแรง และเราทั้งคู่ได้กลิ่นคาวแสบจมูกลอยออกมา พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนเสียงเด็กผู้หญิง เราทั้งสองคนวิ่งหนีออกจากห้อง ไม่หันกลับไปมองเลย คืนนั้นเรานอนไม่หลับเลยค่ะ เช้ามา หนูก็ไปถามเจ้าของบ้านว่าเคยมีใครอยู่ห้องนี้มาก่อนไหม เจ้าของบ้านเงียบไปนาน ก่อนจะเล่าว่า เมื่อสิบปีก่อน บ้านนี้เคยให้ครอบครัวหนึ่งเช่า เขามีลูกสาวอายุประมาณเจ็ดขวบ อยู่ดีๆ เด็กก็หายไป หายไปเฉยๆ ไม่มีใครหาเจอ ตำรวจยังค้นทั้งบ้านก็ไม่เจออะไร จนสุดท้ายครอบครัวนั้นก็ย้ายออก ห้องนั่นแหละ เป็นห้องที่เด็กคนนั้นชอบเล่นซ่อนแอบ บางครั้ง เสียงที่เราได้ยินในความมืด อาจไม่ใช่ความเงียบผิดปกติ แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่ยังรอจะออกมา ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเปิดประตูห้องเก็บของไหม หากคุณมีประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้ อย่าลืมส่งเรื่องมาให้ที่ ออดี้ Story ช่วงเรื่องเล่าจากทางบ้าน แล้วพบกันในเรื่องหน้า เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณฝ้าย นักศึกษาหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เพิ่งย้ายเข้าหอพักแห่งหนึ่ง ใกล้มหาวิทยาลัยในเชียงใหม่ เธอเล่าว่า หนูชื่อฝ้าย ปี สาม คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปี ตอนที่หนูหาหอพักใหม่ และบังเอิญไปเจอหอราคาถูกที่อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัย แต่มันมีข้อแม้อย่างหนึ่งที่เจ้าของหอพูดไว้ก่อนเซ็นสัญญาว่า อย่าเปิดประตูห้องตรงข้ามเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินอะไรทั้งสิ้น
หลังจากย้ายเข้าอยู่ได้ไม่นาน หนูก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในหอพักนั้น ห้องที่หนูได้อยู่คือห้อง สามศูนย์ห้า อยู่ชั้นบนสุด ปีกซ้ายของหอพัก ซึ่งมีเพียงไม่กี่ห้อง และสุดทางเดินก็คือห้อง สามศูนย์เก้า ห้องที่ล็อกไว้สนิท ไม่มีใครอยู่ เจ้าของหอบอกว่า ห้องนั้นไม่ได้ให้เช่า และกำชับว่าห้ามไปยุ่งกับมันเด็ดขาด คืนแรกที่เข้าพัก หนูยังไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอคืนที่สาม หนูเริ่มได้ยินเสียง กึก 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 เสียงเคาะเบาๆจากประตูห้องตรงข้ามตอนตีสอง หนูไม่กล้าเปิดประตู มองผ่านตาแมวออกไปก็ไม่เห็นใคร มีแต่ไฟสลัวสลัวของโถงทางเดิน ตอนเช้า หนูไปถามพี่ที่อยู่ห้อง สามศูนย์หก เขาก็พูดเบาๆว่า อย่าไปสนใจ เสียงมันมีมานานแล้ว เรื่องมันเริ่มหนักขึ้นในอาทิตย์ถัดมา คืนนั้น หนูกำลังจะปิดไฟนอน อยู่ๆ หนูก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมาจากนอกหน้าต่าง พอเดินไปดูก็ไม่มีใคร แล้วจู่ๆ หนูก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เปิดให้หน่อย หนูหนาว หนูรีบวิ่งเปิดไฟทั้งห้อง นั่งตัวแข็งบนเตียงทั้งคืน วันถัดมา หนูไปถามป้าจันเจ้าของหออีกครั้ง ป้าเลี่ยงไม่ตอบ แต่สุดท้ายก็ยอมพูดว่า เมื่อก่อน ห้อง สามศูนย์เก้า เคยมีเด็กนักเรียนหญิงมาเช่าอยู่ เธอซึมเศร้ามาก เรียนไม่ไหว โดนพ่อแม่กดดันหนัก จนสุดท้ายเธอ เธอแขวนคอตายอยู่ในห้องนั้น หลังจากนั้น คนที่มาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ เกิดเหตุแปลกประหลาดตลอด เลยต้องล็อกห้องไว้ถาวร หนูขนลุกจนตัวชา แล้วป้าก็พูดทิ้งท้ายว่า เสียงเคาะที่ได้ยิน เขามาขอออก เขาอยากมีคนอยู่ด้วย เขาเหงา เคยได้ยินไหมครับว่า ห้องสุดท้ายของตึกมักซ่อนความลับไว้มากที่สุด ความเงียบอาจไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่สุด แต่เป็นเสียงที่ไม่ควรมีในเวลาที่ไม่ควรได้ยินต่างหากล่ะครับ หากคุณมีประสบการณ์หลอนจากหอพักหรือบ้านเช่า ลองส่งมาให้ ออดี้ Story ในช่วงเรื่องเล่าจากทางบ้านนะครับ แล้วเจอกันเรื่องหน้ากับความหลอนรูปแบบใหม่